Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
โอเคครับ ก็
Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I always say now, I remember better days on the
ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวโยกังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ เอ่อไม่ทราบว่าได้ยินชัดไหมครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สงครามค้าเซียนหกนะครับผม ช่วงนี้มีกระแสดราม่าเรื่องของจำนวนคนนะครับ ที่เขาบอกว่าฮอนบันเนี่ยคนน้อยนะสู้เซิร์ฟใหม่ไม่ได้นะครับ วันนี้เราจะมาลงให้ดูกันนะครับว่าฮอนบันเนี่ยคนน้อยจริงหรือเปล่านะครับนะครับ อันนี้นะครับ เป็นจำนวนล่าสุดนะครับ ก็คือสงครามค้าเซียนหกเซิร์ฟเวอร์ฮอนบันนะครับ สิบเจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฝ่ายธรรมะมีทั้งหมด สามสิบ คนนะครับ ส่วนอธรรมมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม อ่า ก็ไม่เยอะหรอกครับ ฝั่งละ สามสิบ กว่าคนเองนะครับ จะไปสู้เซิร์ฟใหม่ได้อย่างไร <laughs> สวัสดีคุณแท็กนะครับ สวัสดีคุณณัฐพลด้วยครับ แล้วก็ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ชาวเชียงซาวสวัสดีครับ คุณเอ่อชัยวลินนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้มาเร่งด่วนนิดนึงเพราะว่าเพิ่งถึงบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกดยากันเลยนะครับ อ่า เพลงดัง เพลงดังไปหรือเปล่าบอกได้นะครับ
Till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no
อันนี้ก็เป็นเปิดความดี ชาวลินครับ เอาโอเคครับ <laughs> โอเค โอเค เข้มอ่ะ นะครับ อันนี้ก็แนะนำลูกกิวนิดนึงนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ลูกกิวทีมราชานะครับ โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ออฟเด็กนะครับ ช่างกินไม่กินฟักนะครับ อ่า aggressive ล่ำซำนะครับ น้องอากาศ อ่า ก็ห่างหายไปนานนะครับผม อ่า กลับมาก็ต้องล็อกอินโปรแกรมไลฟ์สดนะครับ เกือบไม่ทันไอสัตว์ อ่า ไหนๆก็ไลฟ์แล้วกดเต็มไปเลยแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปตบมารกันดีกว่าครับ กูลืมเอายาแก้ใหญ่มาใช่ไหมเนี่ย วันนี้เราจะมากระทืบฝั่งหมู่มารกันนะครับ เออ สวนไป เก้าหมื่นเก้า ตบไป หมื่นสี่พันกวางตบไป สามหมื่นหนึ่ง แต่ไม่ทันว่ะ ตายก่อนวะ <laughs> วันนี้ damage ต้องเกินแสนครับผม นะ วันนี้เอาเกินแสน อืม เก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นห้า ไอ้เหี้ยเอ้ย ลืมเอายาแก้มา บอกเลยเน้นคุกวงในครับผม โอ้โห คนโคตรเยอะ โอ้แม่งเสือก โอ้โห มี มีทวนด้วย สามหมื่นห้า สวนกันไป หันกวางมาตบกูตายอีกแล้ว โอ้โห ช่างเป็นเป้าสายตาซะเหลือเกิน ไม่มีบัฟธนูไอ้ห่าเอ้ย ป่านเป็นไงบ้างเนี่ย โอเค โอ้โห สกอร์ตึง เพราะว่ามาร เพราะว่ามารเขาเยอะกว่า เพราะว่ามารเขาเยอะกว่าเราเจ็ดคนนะครับ โอเค เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับเพื่อนผมสวัสดีครับผม เฮ้ย ทำไม ทำไมคะแนนนำมานมันนำวะ เฮ้ย เฮ้ย มารมาเต็มเหรอวะ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ โอ้ยมารเยอะจริง <laughs> ลำซ้ำก็ไลค์เหรอ เอาแบ่งกันดูเลยครับ ใครอยากดูนินมาช่องนี้ ใครอยากดูทวนไปช่องนู้น เออ ไปช่องล่ำโอ้โห เข้าไม่ถึงว่ะ ต้องเก็บธนูก่อน ต้องเก็บธนูก่อน คือมันโดนลุมจน เอ่อ ปลดอาวุธอ่ะ เออ นึกออกปะ มันก็เลยตีต่อไม่ได้ครับ ใครอยากดูสาวๆ ต้องถามคุณบอย <laughs> บ้านะ เฮ้ย ธรรมะเราสู้ไม่ได้เหรอวะ โอ้ my god อืม ธรรมะยังไม่ได้ปั้นแรกเลย <laughs> กูถึงว่า กูถึงว่า โอ้โห โอ้ย โอ้โห โดนแช่แข็งทวน
You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right. 'Cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh?
ธรรมะจะตามแต้มทันไหมวะ
You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, ayy. Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, let that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you're found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it.
พันเจ็ดร้อยแต้ม
Take control and don't just take it, ay. You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over.
ทำไมรู้สึกธรรมะมันน้อยอย่างวะ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย คนเยอะนะ คนเยอะนะ มันความรู้สึกเหมือนโดนลุมเนาะ ไอสัตว์มารเยอะเกิน เออ ผมรู้สึกเหมือนมารมันเยอะว่ะ อือหือ และประเด็นคือลืมยาแก้ใหญ่มาด้วยไง โอ้ย สลัดบัฟไม่หลุด
All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on
โอ้โห ดูดิ มันโดน คือมัน มันโดนลุมไง โอ้โห ไม่ได้ละ เราต้องปลีกตัวแยกเล่น
To understand the world that's so complicated. Intoxicated, every night faded. Just so I can sleep, thinking that it's hated. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep among That I've created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. You think you're scared cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it
หมานเข้มจริงว่ะ
All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. I'm trying to throw shade, no way. I'm just trying to find a meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud.
โอ้โห ยับไปเลย
Has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh.
มันก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่าจำนวนมันต่างมากเลยอะ
I said you better watch what you're doing, cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top.
นี่ขนาดว่า
I'm headed to the top,
มันยังอยู่ในบ้านด้วยนะเนี่ย
Baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night. I'm sick of being nothing, all right. I'm gonna be something, all right. With every breath, trust me, I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I need with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of
เกิดใหม่แล้วมาสู้กันดีกว่า
I'm the type of dude that they say is fucking heinous, cause I'm the type of dude
ตึงเปรี้ย อืม ยาแก้ใหญ่ก็หมด เออ ยาแก้ไม่มีติดตัวไว้ได้ไงวะ อ่อนหัดจริงๆ เอ้าทำไมเหมือนมีกูยืนเล่นอยู่คนเดียว <laughs> ธรรมะมันไปไหนหมดวะ <laughs>
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my best. Yeah, your body feels
เดี๋ยว เที่ยงคืนไลฟ์ใหม่ ขอไปเตรียมตัวก่อน นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าให้ดูเป็นจำนวนคนไปก็แล้วกันเนาะ <laughs> เออ อย่าหยุกหรืออย่าแก้ลืมมามาเลยเล่นลำบากเลย โอเคครับ ก็ น่าจะประมาณนี้รอบสองทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเที่ยงคืนมาใหม่อีกรอบนึง โอ้โห มารเยอะจริงว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย อิ่มตรีนเลย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ ขอรอบเที่ยงคืนใหม่อีกรอบนึงนะครับ รอบนี้ก็ชิมลางไปก่อนแล้วกัน อืม ระบบไลฟ์มันนั่นด้วย แต่ก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ <laughs> มารเยอะว่ะ เยอะแล้วโหดด้วยนะประเด็น เออ อ่ะเดี๋ยวเที่ยงคืนมันใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเที่ยงคืนมันกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวกว่านี้อีกหน่อยนึง รอบนี้รีบ เอ่อ ยังไงก็ไม่ได้ลบหรอกนะคลิปเนี้ย เอาไว้ดูหนุกๆ ก็เดี๋ยวเจอกันเที่ยงคืนนะครับ สวัสดีครับผม